สวัสดีครับ บาสนะครับ ทวีพงษ์ ภวชโลทร ตำแหน่ง Sales Training Manager บริษัท Takeda ประเทศไทยจำกัดครับ หนึ่งในผู้เข้าร่วมหลักสูตร PMA 17 Principles Sign of Success by Napoleon Hill นะครับ ซึ่งจัดสอนโดยโค้ชเปิ้ล มิทเชลฮะ สิ่งที่รับในวันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ ตลอด 3 วันในการเรียนที่ผ่านมา สิ่งที่สำคัญเลยเราจะได้รู้จักว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเรานั้นคืออะไร ซึ่งแตกต่างจากหลาย ๆ เป้าหมายที่เคยผ่านการเรียนมานะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดที่ทำให้เราค้นพบตัวตนจริง ๆ รวมทั้งได้สร้าง Action Plan ให้กับตัวเอง และก็นำทั้ง 17 หลักการของนโปเลียนฮิลมาใช้เพื่อให้ถึงความสำเร็จตรงนั้นครับสำหรับรูปแบบการสอนนั้นพี่เปิ้ลได้ถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนของเนื้อหา รวมถึงมีเวิร์กช็อปที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนตัวเอง ว่าเรื่องราวของเรานั้นเป็นยังไง แล้วเราจะนำหลักการทั้ง 17 หลักการ มาทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดได้ยังไง ไม่ใช่แค่ความรู้เท่านั้นนะครับที่ได้รับยังได้ความสนุกสนานจากการเล่นเกมมากมายด้วยครับ และนี่คือสิ่งทั้งหมดที่ได้รับจากการเรียนหลักสูตรนี้ครับ ขอบคุณครับ